กราบสวัสดีกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kwanhavila นะครับกับเกม New MiniBattle วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมที่มาพร้อมกับ ฮาโลวีนนะครับ เป็นคาราวานนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลงกันนะครับ อันนี้นะครับผมมันบอกว่าปฏิบัติการบิวบิวนะครับ มันจะเป็นให้ยิงเป้าแบบ เป้าอยู่ข้างบนนะครับ แล้วเราต้องยิงให้โดนนะครับผมซึ่งมันจะได้คะแนนน้อยกว่า อันนี้นะครับผม หนุกหนานโยนสูงนะครับ ซึ่งตรงนี้จะต้องเล่นมุมเข้าสูงเพื่อยิง อุกกาบาตนะครับ ให้โดนแล้วเราจะได้แต้มเยอะๆนะครับ แล้วก็เอามาแลกของตรงนี้เนาะ นะครับ ใครที่ไม่ได้ทำก็รีบๆทำนะครับ เพราะว่ากิจกรรมน่าจะอยู่สักประมาณ 6 วันเท่ากับฮาโลวีนนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเนาะ ส่วนตรงนี้นะครับ บินผ่านวงไฟผมยังไม่เคยเล่นนะครับ แล้วก็อ่างเปานี่เล่นแล้ว มันก็ให้ยิงระเบิดหรือยิงจดหมายนี่แหละไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่เล่นไม่เป็น มันได้คะแนนน้อยนะครับเขาบอกนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นด่านที่ 4 นะครับ มันถึงจะได้ อันนี้นะครับ เห็นเมาส์ผมไหมครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นตั๋วนะครับไว้ให้เล่นเนาะ แล้วส่วนกดคำว่ารวมตัวนี้มันจะได้ตั๋วมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เวลาเราลงเนี่ยมันจะได้ คะแนนนะครับ 2 เท่านะครับ ก็คือเราลงไปสมมติว่าเราได้100ใช่ไหมครับ เราก็จะได้มาเพิ่มเลยประมาณ น่าจะประมาณสัก100นั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าเราชนะทุกตานะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ ตั๋วก็จะรีประมาณเที่ยงคืนนะครับ ได้2ใบนะ ตรงนี้เราต้องยิงมุม 90 นะครับ ถ้าเรายิงไม่โดนจะตายทันทีนะครับ ก็เก็บคะแนนไว้แลกของ เดี๋ยวผม ออกจากตรงนี้เดี๋ยวยิงสัก3ตานะครับ ยิงสัก3ตาแล้วก็ ออกไปดูเลยนะครับ จะยอมตายไปเลยนะครับ ไม่อัดคลิปนานนะครับผม มันจะได้ใช้อาวุธนี้อย่างเดียวนะครับ มุมองศามันก็จะกว้างให้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็พยายามยิงให้โดนนะครับ ใครที่ยิงมุม 90 ไม่เป็นก็ ลองเอียงยิงดู แต่ว่ามันจะได้คะแนนน้อยกว่าการยิงมุม 90 นะครับ ใครที่ไม่ได้ไปดูคลิปอื่นของผมก็สามารถไปดูได้นะครับผม โอ้โห ยิงไม่ทันตายมั้งเนี่ย ตายครับ <laughs> ก็ใครที่ไม่ได้ไปดูคลิปผมนะครับ กดเข้าที่ช่องของผมนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ playlist นะครับผม มันก็จะมีคลิปของผมที่แยกไว้ให้อยู่นะครับ กับ ไม่ว่าจะเป็นการลงด่านนะครับ ต่างๆนะครับ หรือว่าอะไรเนาะสำหรับมือใหม่บ้างนะครับ หรือว่ามือเก่า ส่วนเรื่อง ต่างๆที่แบบเป็นของเวลสูงเยอะๆเนี่ย ผมยังไม่ค่อยได้ลงนะครับ ก็ต้องเริ่มลงบ้างแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ ก็มาลงให้กับเพื่อนๆก่อนแล้วกันนะครับ ในเรื่องของ เพราะว่ามันมีมือใหม่นะครับ ติดตามผมเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น พวกที่แบบตั้งแต่เลเวล 60 ถึง 70 80 อะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาก็เล่นเป็นแล้วเนาะ หรือว่าแบบ มันก็ต้องค่อยๆรีวิวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็รอหน่อยนะครับผมนะ โอเคนะครับมาดูในร้านค้านะครับผม มันก็จะให้นะครับเราจะได้แต้มมาเมื่อกี้เราได้8นะครับเราก็จะได้มา8เพราะว่าเราตายนะครับเพราะฉะนั้นในการยิงเมื่อกี้นะครับผมว่าน่าจะยิงไม่ต่ำกว่า 15 รอบนะครับผมถึงจะชนะเต็มๆนะครับเราได้คะแนนแบบเต็มๆนะ ของที่มีก็จะมีประมาณนี้เลยครับสัตว์ขี่นะครับผม ชิ้นส่วนนะครับสัตว์ S นะครับผมแล้วก็นี่ครับผมว่าจะเล็งเอาอันนี้นะครับผมมันจะเป็น หอประดับเครื่องมังกรนะครับ มันก็ใช้ 3,200 แต้มนะครับผมก็อัดเพชรเข้าไปบ้างนะครับผมยิงนี่ ไม่ค่อยพลาดนะครับแต่ตอนนี้ผมใช้เมาส์มันพลาดนะครับ เพราะว่าตอนที่ไม่ได้อัดคลิปเนี่ยมันไม่ได้ใช้เมาส์นะครับผมมันต้องใช้มือนะครับในการเล่น โอเคนะครับผมบางคนก็จะเอาหุ่นตรงนี้นะครับผมมันซึ่งมันแพงไปนะมันก็เยอะไปอะนะฮะ ผมว่าถ้าเวลน้อยๆก็แนะนำให้เอาเครื่องประดับนะครับไม่งั้นก็สัตว์ขี่แล้วแต่คุณชอบนะครับผมนะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคาราวานนะครับในคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวกิจกรรมไปผมพูดผิดนะครับตรงนี้มันไม่ใช่การเติมนะครับผมนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะก็อย่าลืมนะครับกดเข้าไปที่ช่องของผมนะครับแล้วก็เข้าไปที่ playlist นะครับผมมันก็จะมี นะครับวิดีโอของผมอยู่นะครับ จัดทีมเดินทางไกลหาของลงด่านอะไรก็มีนะครับตอนนี้ก็เริ่มไปรีวิวด่านถึงเลเวล66แล้วแหละนะครับแต่ว่าบางคนมาถามแต่ว่าไม่ได้ไปดูนะครับ ส่วนในเรื่องของพลังหรืออะไรต่างๆนี่ก็ค่อยๆนะครับ รีวิวไปให้เนาะเพราะผมกลับมาเล่นใหม่ตอนนี้ผมมี ID ของเพื่อนๆที่มาให้ยืมเล่นเนี่ยมันก็มีเยอะนะครับซึ่ง มันก็ต้องศึกษาอีกนิดนึงนะครับเราค่อยลงให้มันละเอียดไปเลยนะครับหลอมแร่อะไรผมก็ลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็อย่าลืมไปดูกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมอย่าลืมไปเล่นกันนะครับคาราวาน นี่นะครับผม จัดให้อีกสักตา องศามันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับผมแล้วมันก็ลูกอุกกาบาตเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องตามมันไป ตรงนี้นะครับเรา ลม 0.7 ก็ลดลมลงไปเลยนะครับ เอาลืมยิงแรงๆครับผมอาจจะไม่โดนนะตอนนี้ โอ้อาจจะไม่โดนแต่เต็มๆเลยครับ อยู่ที่ความแม่นด้วยนะครับผม <laughs> ถ้าไม่แม่นก็ตายนะครับยิงไม่โดนคือตายนะครับผม ไม่ได้คะแนนเลยนะฮะ ต้องค่อยๆเล่นไปนะครับใครที่ยิงมุมสูงไม่ได้ก็ยิงธรรมดาไปก็ได้นะครับมันก็จะได้คะแนนไม่แตกต่างกันเท่าไหร่แต่ว่ายิงมุม90เนี่ยมันได้คะแนนเยอะกว่านะครับมันจะได้ทำให้แบบเราได้ของเร็วๆนะครับ กิจกรรมมันก็มีแค่7วันเองนะครับ ครับถ้าคนยิงมุม90เป็นมันก็จะตั้งเร็วๆหน่อยนะฮะแต่ผมตอนนี้ผมใช้ไอ้นี่มันก็จะช้าๆหน่อยฮะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ไปกันแบบเรียบๆง่ายๆนะครับผม ไม่ต้องรีบมากนะครับใจเย็นเวลามันก็มีอยู่นะครับ โอเคนะครับผมก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมคาราวานนะครับหาของกัน ส่วนเรื่องอื่นก็ยังไงก็ เดี๋ยวผมจะลงให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมด้วยนะครับผมนะเล่นเกม ก็ผมว่าจะเล่นเกมนี้อีกนานนะครับผมก็อย่าลืมอยู่เป็นเพื่อนคู่ใจนะฮะด้วยกันกับช่องนี้นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้า